มีรถเข้ามารับส่งผู้โดยสารครับผมจากจันทบุรีบุรีมาส่งผู้โดยสารที่บขสบุรีรัมย์ครับ ผู้โดยสารลงมาเยอะแยะเลยครับ มาจากจันทบุรี ส่วนคันนี้เป็นเป็นรถท้องถิ่น บุรีรัมย์ละหานทรายนะครับ สวัสดีครับผู้ที่มีโอกาสได้เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ณบริเวณนี้คือสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดบุรีรัมย์ หรือบขสบุรีรัมย์นั่นเองครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาดูความคึกคักของ ผู้โดยสารของพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ครับว่า จะมีความคึกคักในการเดินทางด้วยระบบ ขนส่ง ด้วยรถทัวร์รถบัสที่เป็นรถประจำทาง สาธารณะนะครับว่าจะมีความคึกคักขนาดไหน มีรถไปหลายสายเลยนะครับสำหรับ บขสบุรีรัมย์ มีครับบุรีรัมย์โคราชสายใหม่ บุรีรัมย์อุบลพัทยา บุรีรัมย์จันทบุรีตาพระยา นี่ครับคันนี้ครับเป็นรถมสอง รถมสอง บุรีรัมย์จันทบุรีครับ เป็นรถสาย ห้าสองสอง มาจอดเทียบชานชาลา รอรับส่งผู้โดยสารจะเดินทางออกจาก จังหวัดบุรีรัมย์ไปยังภาคตะวันออกนะครับ ก็มีนู่นครับบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดบุรีรัมย์มุกดาหารภูเก็ตก็มีนะครับ บุรีรัมย์กรุงเทพช่องเม็ก เดี๋ยวเราเดินไปดูตรง จุดด้านหน้าดูครับว่า มี รถบัสแดงจะไป ยัง จังหวัดหรือไปอำเภออะไรนะครับ วันนี้ก็มีพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ มารอใช้บริการรถ โดยสารประจำทางกัน พอประมาณอยู่นะครับ สำหรับรถแดงครับเป็นรถบัส จากบุรีรัมย์รถท้องถิ่นครับ รถท้องถิ่นบุรีรัมย์พุทธไทยสงฆ์นะครับ เริ่มจะหาเห็นยากแล้วนะครับรถ บัสแดงแบบนี้ สายหนึ่งสี่เจ็ดสาม เดี๋ยวเดินไปดูข้างบนครับว่ารถแดง เดี๋ยวนี้มีที่นั่งเป็นแบบไหน นี่เลย บรรยากาศครับของรถบัสแดง สายพุทธไทยสงฆ์ มีรถเข้ามารับส่งผู้โดยสารครับผมจากจันทบุรีบุรีมาส่งผู้โดยสารที่บขสบุรีรัมย์ครับ ผู้โดยสารลงมาเยอะแยะเลยครับ มาจากจันทบุรี ส่วนคันนี้เป็นเป็นรถท้องถิ่น บุรีรัมย์ละหานทรายนะครับ รถมสอง บุรีรัมย์ประโคนชัยละหานทราย นี่เลยครับผมโอ้โห รถวิ่งสายไกลครับ อุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์โคราชสระบุรีพระรามสองเพชรบุรีหัวหินประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีตลอดปลายทางที่ภูเก็ตนะครับสำหรับ รถ คันนี้เป็นรถมสี่พอพานมสี่พอพาน วี ไอ พี นะครับ วิ่งทางไกลครับวิ่งจาก อุบลไปยังภูเก็ตเลยครับผม สวยงามครับคันใหญ่ กับชินเกียรติโคราช อ๋อคันนี้มาจาก มาจากภูเก็ตนะครับจะไปส่งผู้โดยสารที่อุบลครับ แล้วก็คันนี้เป็นรถกรุงเทพช่องเม็กครับ กรุงเทพอุบลช่องเม็กครับ รถสายไกลเริ่มเข้าแล้วครับ ไปกรุงเทพครับไปกรุงเทพ เป็นรถมหนึ่งนะครับมหนึ่งขอไข่ กรุงเทพอุบลช่องเม็กบุญทลิกครับ คันนี้ขาไปกรุงเทพนะครับ มาจอดรับส่งผู้โดยสารที่บขสบุรีรัมย์ มีเข้ามารับส่งผู้โดยสารอีกหนึ่งคันครับ เป็นรถสายขอนแก่นสารคามสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ ขอนแก่นสารคามสุรินทร์บุรีรัมย์ มาจอดรับส่งผู้โดยสารที่บขส บุรีรัมย์ครับ แล้วก็จะ ไปรับส่งผู้โดยสารที่ปลายทางที่ สุรินทร์ ส่วนมากช่วงเวลาช่วง บ่ายบ่ายแก่ๆแบบนี้จะเป็น รถท้องถิ่นมากกว่านะครับ รถสายไกลจะยังไม่เข้ากัน จะเป็นรถท้องถิ่นที่วิ่งในภูมิภาคของ ภาคอีสานนะครับ สำหรับคันนี้ก็มาจากขอนแก่น เนี่ยก็รถตู้บุรีรัมย์ประโคนชัยละหานทราย มีเข้ามารับส่งผู้โดยสารอีกคันครับเป็นรถสายสองแปดหนึ่งเป็นปหนึ่งนะครับปปหนึ่ง ขอนแก่นสุรินทร์อีกคันหนึ่งเข้ามาครับ สุรินทร์สุรินทร์เข้ามาสองคันเลยครับ เป็นปหนึ่งนะครับสายขอนแก่นสุรินทร์ เอามาไล่เลี่ยกันเลยครับ มาจอดรับส่งผู้โดยสารที่ บขส.บุรีรัมย์ ส่วนคันโน้นบุรีรัมย์ ตาพระยาจันทบุรีออกเดินทางแล้วครับได้เวลาออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ ตลาดโรงเกลือตาพระยาแล้วก็ปลายทางที่จังหวัดจันทบุรี สุรินทร์ออกเดินทางได้ครับ พร้อมมุ่งหน้าไปรับส่งผู้โดยสารที่ปลายทางสุรินทร์นะครับ กับรถปหนึ่งนะครับขอประกาศชั้นหนึ่ง ออกคันนี้เป็นมหนึ่งขอไข่ครับก็รถในหมวดของประกาศชั้นหนึ่งนะครับสายสองแปดหนึ่ง ขอนแก่นสุรินทร์ โลตัสพิบูลพร้อมออกเดินทางครับ รถมหนึ่งขอไข่กรุงเทพ อุบล ช่องเม็กบุญทลิกนะครับ ไปแล้วครับ กรุงเทพอุบลช่องเม็กบุญทลิก ทัวร์ม สี่พิเศษพร้อมออกเดินทางจาก ชานชาลาของสถานีขนส่งผู้โดยสารบุรีรัมย์แล้วครับ จะไปรับส่งผู้โดยสารที่สุรินทร์ต่อไปนะครับ สุต่อไปก็จะส่งที่สุรินทร์ศรีสะเกษ ตลอดปลายทางที่อุบลราชธานีนะครับมาจากภูเก็ตเลยครับมาจากภูเก็ตโคราช ภูเก็ตสุราษฎร์ธานีชุมพรประจวบหัวหินเพชรบุรีพระรามสองสระบุรีโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลครับผม ออกเดินทางไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะครับ นี่ครับรถตู้อีกคันครับเป็นรถตู้ รุ่นใหม่เลยครับผมสำหรับรถสายบุรีรัมย์ลำปลายมาศครับ ออกเดินทางได้ครับแหมรถ ตู้รุ่นนี้สวยงามมากเลยครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ บุรีรัมย์ลำปลายมาศ ออกเดินทางได้ มีรถร่วมบขสเป็นรถตู้ จะไปโคราชครับเป็นบุรีรัมย์โคราชครับบุรีรัมย์หนองกี่นางรอง โคราช คันนี้วิ่งสายสองสี่ครับ นู่นก็เป็นรถตู้มสองจ ราชสีมาบุรีรัมย์อีกคันหนึ่งครับ ฝั่งนู้นเป็นจุดจำหน่ายตั๋วของ บขสครับของเก้าเก้าเก้า แล้วก็มีรถตู้รอ เข้าชานชาลามารับส่งผู้โดยสารครับนู่นครับหลายคันเลยครับ นู่นอีกสองสามคัน รถตู้ ก็ยังมีมาวิ่งรับส่งผู้โดยสารอยู่ที่บขสบุรีรัมย์อยู่นะครับ จะเป็นรถตู้ทางใกล้ครับ รถตู้คันนี้เป็นสายหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง เป็นรถท้องถิ่นนะครับรถท้องถิ่นจากบุรีรัมย์ไปบ้านด่านไปอำเภอสตึกนะครับ ไปอำเภอสตึกนี่ติดติดกับริมแม่น้ำมูลเลยครับ รถตู้คันนี้วิ่งไปครับผม